โอ้ มันต้องอร่อยแหม ปะหลอ
โอ้ย มันแม่นอยู่บ่ตา
แม่น ตาเกิดมาโดนแล้วตาต้องรู้ การสิกินอาหารทุกอย่าง เขาต้องกินให้เน้นให้มันสุก ให้มันถือหลักอนามัย ซี้นก็ต้องปิ้ง อันนี้ก็ต้องหมก ให้มันสุกจังค่อยกิน
โอ้
ตาจำไว้ อย่าจะไปหากินของดิบของ มันบ่สุก พวกก้อยปลาก้อยเปื่อยเดี๋ยวมันไปกินนะ โอ้มันสุกเลยนี่
เอ้า ตาเนื้อมันสุกแล้วบ่กินกับข้าวบ่
ห้อยกินแล้วเนาะ เดี๋ยวเขามาให้ตานะไปมากินน้ำกันเด้อ ไป
น้าจำปีเอาข้าวให้ตาแน่
จ้า เอาจะไปใส่สัน
รอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ฝ้าไปเขาฝ้ามาเด้อกินน้ำตาเนี่ย
สุกหรือยังปิ้งเนื้อน่ะพ่อ
สุกเลยเด้อ
เป็นตาแซ่บเนาะ
พ่อก็ลองซิมมาเด้อเนี่ย
เอา แต่มาหุ้งหนูได้สัน
โอ้ พ่อเฮ็ดกินแล้ว
เฮ็ดกินจากไหน เอ๊ คือซื้อแต่เนื้อมาอันนี้มันหมกอิหยังนี่
หมกตำบักหุ่ง
เว้ย หมกตำบักหุ่ง เอ้าผู้ใดพาเจ้าเฮ็ดแบบนั้นโอ้ยเนาะ
ว่าจังไดแล้วเนาะหมอบ่ให้กินดิบเนาะ
อีหยังเกาะเดี๋ยวอีหยังเกาะ
หมอบ่ให้กินดิบ
ไม่ให้กินดิบ เฮ้ย
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสลายแดง 089 422 3471 ส่งฮอดบ้าน